เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเฉลยเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ 1 กันนะคะ สำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 23 กันเลยค่ะ ข้อ 23 นะคะ โจทย์ให้มาว่า แม้ตุ่นปากเป็ดจะออกลูกเป็นไข่ แต่ถูกจัดจำแนกให้อยู่ในคลาสสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เนื่องจากมีต่อมน้ำนม และมีลักษณะจำเพาะเพิ่มเติมในข้อใดอีก กอไก่นะคะ มีขนแบบแฮปกคลุมทั่วร่างกาย ขอไข่ เม็ดเลือดแดงไม่มีนิวเคลียส คอควาย มีกระดูกสันหลังและท่อประสาททางด้านหลังลำตัว งองู สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายไม่ให้ผันแปรตามสิ่งแวดล้อมได้ และจอจาน มีกล้ามเนื้อไดอะแฟรมกั้นแบ่งช่องอกออกจากช่องท้อง และสุดท้ายนะคะ ฉอชิง มีหัวใจ 4 ห้องที่มีการกั้นแยกการไหลของเลือดอย่างสมบูรณ์ ระหว่าง pulmonary circulation และ systemic circulation จริงๆแล้วเนี่ย ข้อนี้สิ่งที่เขาต้องการถามคือ ลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมีอะไรบ้างนอกเหนือจากการมีต่อมน้ำนมนั่นเองค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปพิจารณากอไก่ถึงฉอชิงเนี่ยว่าอันไหนมันเป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบ้าง พี่จะพาน้องๆไปดูลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกันเลยค่ะ ลักษณะจำเพาะ ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า แมมมอลนั่นเอง ลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ต้องมีต่อมน้ำนมถูกไหมคะ ต่อมน้ำนมผลิตน้ำนมออกมาเป็นอาหารให้ตัวอ่อนนั่นเอง ซึ่งต่อมน้ำนมเนี่ยลักษณะการมีต่อมน้ำนมก็ตรงกับที่โจทย์เขาบอกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนอะ ต่อมามาดูข้อ 2 กันบ้าง ข้อ 2 นอกจากมีต่อมน้ำนมแล้ว พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ยังมีต่อมเหงื่อด้วย ข้อ 3 นอกจากมีต่อมเหงื่อแล้วยังมีขนเป็นเส้นๆแบบแฮ ปกคลุมร่างกาย ไอตรงเนี้ยเนี่ยพี่ขอบอกก่อนว่าขนเนี่ยมันมี2แบบคือขนแบบ hair คือสมมุติอันนี้เป็นผิวหนังนะคะ อันนี้เป็น skin ผิวหนังแล้วก็ขนแบบ hair เนี่ยจะเป็นเส้นๆแบบนี้แต่มันมีขนอีกประเภทหนึ่งคือประเภทขนนกนั่นเองเขาเรียกแบบนี้เรียกว่าขนแผง ขนแผงเนี่ยคือ ขนนกนั่นเองก็คือจะมีก้านออกมาก้านหนึ่งแล้วก็ มีขนเนี่ย ขึ้นเป็นแผงๆรอบๆก้านนี้ อันนี้คือลักษณะของขนนกที่เราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า feather นั่นเองคือขนแผงแต่ถ้าขนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยจะเป็นเส้นๆแบบนี้เรียกว่า hair นะคะ ต่อมาลักษณะจำเพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเม็ดเลือดแดงหรือว่า red blood cell ไม่มีนิวเคลียสเมื่อโตเต็มที่นั่นเอง พี่ขอย่อ red blood cell เป็น RBC นะคะ red blood cell ไม่มีนิวเคลียส เมื่อโตเต็มที่ อันนี้ย้ำนะว่าเมื่อโตเต็มที่เพราะว่า ตอนที่เม็ดเลือดแดงถูกสร้างขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันยังมีนิวเคลียสอยู่แต่พอมันโตขึ้นเนี่ย มันต้องสลายนิวเคลียสออกไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรจุออกซิเจนนั่นเองมันจะได้บรรจุออกซิเจนได้เต็มที่แล้วนำออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อมาอีกลักษณะหนึ่งของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือ การมีกระบังลม หรือ ไดอะแฟรม กั้นระหว่างช่องอกกับช่องท้องนั่นเองค่ะ ทั้งหมด5ข้อนี้ก็เป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือว่าแมมมอลนั่นเองมาทบทวนกันอีกรอบ1ก็คือมีต่อมน้ำนม2มีต่อมเหงื่อ3มีขนแบบแฮปกคลุมร่างกาย4เม็ดเลือดแดงไม่มีนิวเคลียสเมื่อโตเต็มที่5กระบังลมหรือไดอะแฟรมกั้นช่องอกกับช่องท้อง ทีนี้เราจะย้อนกลับไปดูโจทย์กันว่ากอไก่ถึงชอชิงเนี่ยข้อไหนที่เป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกันนะคะ มาเริ่มกันที่กอไก่กันเลยกอไก่มีขนแบบแฮปกคลุมทั่วร่างกาย มีขนแบบแฮปกคลุมทั่วร่างกายตามข้อ3เลยเพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยก็เป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราก็จะติ๊กถูกไว้หน้าข้อกันนะคะ ขอไข่เม็ดเลือดแดงไม่มีนิวเคลียส ตรงกับข้อ4ที่เราเขียนไว้ไงเม็ดเลือดแดงไม่มีนิวเคลียสเมื่อโตเต็มที่ดังนั้นขอไข่ก็เป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นเดียวกัน ต่อมาคอควายมีกระดูกสันหลังและท่อประสาททางด้านหลังลำตัว การมีกระดูกสันหลังและท่อประสาททางด้านหลังลำตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะของ สัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเอง ซึ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี้ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า คอเดตนะคะ คอเดต ซึ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี้ยมันมีได้หลายชนิดอย่างเช่นปลาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกรวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วย หมายความว่ามันไม่ใช่แค่คุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้นมันอาจจะเป็นปลาเป็นสัตว์ปีกเป็นสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ได้ ดังนั้นคอควายเนี่ยจึงยังไม่ใช่ลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ต่อมามาดูงองูกันบ้าง งองูสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายไม่ให้ผันแปรตามสิ่งแวดล้อมได้ ลักษณะที่ควบคุมอุณหภูมิร่างกายไม่ให้ผันแปรตามสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นลักษณะของสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองอย่างเช่นคนก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะก็คือไม่ว่าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะสูงหรือต่ำยังไงอุณหภูมิในร่างกายของคนก็จะคงที่คือ37องศาเท่าเดิมตลอด แล้วสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยเช่นอะไรบ้าง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นสัตว์ปีกก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นเช่นเดียวกัน ดังนั้น ลักษณะเนี้ย มันเป็นของสัตว์เลือดอุ่นซึ่งอาจจะเป็นสัตว์ปีกก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้น จึงได้ว่าข้ององูเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเราก็ตัดออกไป แต่พูดถึงสัตว์เลือดอุ่นแล้วมันจะมีสัตว์อีกประเภทหนึ่งก็คือตรงข้ามกับสัตว์เลือดอุ่นนั่นก็คือสัตว์เลือดเย็นนั่นเองสัตว์เลือดเย็นเนี่ยอุณหภูมิร่างกายจะแปรผันตามสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นพวก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้เป็นต้นคือถ้าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมมันสูงเนี่ย อุณหภูมิร่างกายของสัตว์เลือดเย็นก็จะสูงอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมต่ำอุณหภูมิร่างกายของสัตว์เลือดเย็นก็จะต่ำตามไปด้วยประมาณนี้นะคะ ต่อมาย้ายมาดูข้อจอจานกัน จอจานมีกล้ามเนื้อไดอะแฟรมกั้นแบ่งช่องอกออกจากช่องท้อง กล้ามเนื้อไดอะแฟรมเนี่ยภาษาไทยก็คือ กระบังลมนั่นเองค่ะ และลักษณะการมีกระบังลมกั้นช่องอกกับช่องท้องก็เป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นเดียวกันดังนั้นจอจานเนี่ยเราก็ติ๊กถูกไปเลยใช่มันเป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ต่อมามาดูข้อสุดท้ายชอชิงกันบ้าง มีหัวใจ4ห้องที่มีการกั้นแยกการไหลของเลือดอย่างสมบูรณ์ระหว่าง pulmonary circulation และ systemic circulation คุณสมบัติการมีหัวใจ4ห้องกั้นแยกการไหลของเลือดอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของสัตว์จำพวก สัตว์ปีกและ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเอง คือทั้งสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะมีหัวใจ4ห้องที่ มีการกั้นแยกการไหลของเลือดอย่างสมบูรณ์คือ เลือดที่มีออกซิเจนสูงกับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำแยกกันอย่างชัดเจนนะคะ ดังนั้นคุณสมบัติเนี้ยอาจจะเป็นของสัตว์ปีกก็ได้หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ได้คือมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้น ดังนั้นฉอชิงเนี่ยจึงยังไม่ใช่ลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเพราะอาจจะเป็นสัตว์ปีกก็ได้ถูกไหม และจากการที่เราพิจารณานะคะช้อยตั้งแต่กอไก่ถึงฉอชิงเนี่ยจะได้ว่า กอไก่ขอไข่และจอจานเนี่ยเป็นลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตามที่โจทย์ต้องการเราก็จะมาดูช้อย1ถึง5ข้อไหนมีกอขอและจอ นั่นก็คือข้อ3นั่นเองกอไก่ขอไข่และจอจาน ดังนั้นสำหรับข้อ23จึงตอบข้อ3นั่นเองค่ะแต่ก่อนจะจบข้อนี้ไปพี่ ขอทบทวนลักษณะจำเพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกหนึ่งรอบก็คือการมีต่อมน้ำนมมีต่อมเหงื่อมีขนแบบแฮปกคลุมทั่วร่างกาย Red Blood Cell ไม่มีนิวเคลียสเมื่อโตเต็มที่และมีกระบังลมหรือไดอะแฟรมกั้นช่องอกกับช่องท้องนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ